ก็ได้
เอาพ่อใหญ่มีคนถามมีคนชอบรถคันนี้หลายเจ้าสิขายบ่
ขายบอกเขามาติดต่อเลย ไปสามหมื่นห้าขายเลย
อิหยังก่อ
สามหมื่นห้า
คันไหน
ผู้ใดมาเปิดไฟกูไว้นี่ไหม
คันเนี้ย
ผู้ใดมาปิด
บ่รู้แล
ไฟกู้ไว้นี่
ว
โอ
สามหมื่นห้าว่าเตี้ย
้ยไฟได้สิเบิดสวิตมาบิดสวิตไว้
บ่เบิดบ่เบิดบ่เบิดรถคันนี้แฮงอยู่
บักปอบเอ้ยมันบิดเป็ดแค่ไหนมึงมาเปิดสตาร์ทเฮ็ดอะไร
สามหมื่นห้าครับพี่น้องพ่อใหญ่เราบอกว่าเราขายอยู่มากเลยสภาพนี้แหละ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งเดี๋ยวรวม ต่อครับ อี พี สองมื้อนี้ นี่กำลังเสียวเฮ็ดเฮ็ดเป็นรถแก้ใหม่นะ เนี่ยสตาร์ทติดอยู่ครับ ควันดำครับควันบ่ขาวควันดำ เพื่อนนิดหน่อยครับ